สักกวาสินสมุทรเอ่ยตุ๊ดเรียกแม่นอนผาแล อุ้ยแผ่ลางเอ่ยหน้าเศร้ามอง เบื่อเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อ เบื่อ เป็นกองจึงแอบย่องออกจากถ้ำเอ่ยทำลันลา เอ๊ะนี่ปลา
อุ้ย
อะไรเอ
ปลาอะไรอ่ะ
่ยคลายหมูเด้ง แม่โพสเก่ง เชงกระเดะเอ่ยเป๊ะทุกทาง
โอ้โห โอ้โหมาจาก
แน่เน
นางแบบแล้วมันื้เนี่ย
อเป็นซาซิมิ ดีไหมว่า ลากขึ้นมาอวดพ่อก่อนเอ่ยตอนนี้